2 ขวบครึ่งยังไม่รู้จักสีครบปกติไหมคะ สียังไม่รู้จักครบนะคะ คือสีบางทีช่วงนี้มัน เดี๋ยวนี้สีมันมีหลากหลายเนาะ สีมีหลากหลายมาก ขนาดครูเองนะ บางทีครูมองไปครูยังบอกไม่ถูกเลยว่าอันนี้มันสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ยิ่งถ้าเป็นสีพาสเทลนะคะ สีอ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ เรามาดูว่าน้องรู้จักสีอะไร สามารถเรียนรู้ได้จากสีทางธรรมชาติได้ด้วยนะคะ สีทางธรรมชาติเนี่ยเขาจะได้รับสัมผัสด้วยได้กลิ่นด้วย เช่นสีเหลืองของกล้วย กล้วยหอมจัง สีส้มของเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ย สีเขียวของแตงโม เปลือกข้างนอกใช่ไหมคะ สีแดงของแตงโม อันนี้คือการกระตุ้นที่มากขึ้นใช่ไหม ถ้าท่องจำก็จะเห็นแล้วก็ได้ยินแค่นั้น ได้รับสัมผัสเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราจะกระตุ้นให้ได้รับ การกระตุ้นของระบบประสาทมากขึ้น ก็ใช้เรื่องของอาหารมาเป็นตัวช่วยนะคะ การลงมือทำการหยิบกิน การได้กลิ่น การรับรสอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้น้องจดจำได้ดีขึ้นนะคะ